สวัสดีจ้า มาพบกับไก่ที่ช่องไก่บ้านนาพาเลาะ มื้อนี้ไก่สิพาเพื่อนๆมาเลาะจังหวัดบึงกาฬนะจ้า สำหรับตรงที่ไก่มานี่จะเป็นตลาดโต้รุ่งยามมื้อคืนเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นจะเริ่มเปิดช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนี่ก็เริ่มมีร้านค้าทยอยมาเปิดแล้วเด้อจ้า แต่ว่าจะเปิดเต็มที่คนจะหลายน่ะช่วงยามมื้อคืนเด้อจ้า เป็นตลาดแบบโต้รุ่งยามมื้อคืนน่ะจ้ะ จะมีของขายหลายอย่างเลยจ้ะ ของใช้ เสื้อผ้า ของเล่นเด็กน้อย ของกิน น้ำจั่งซี้จ้ะ ของเล่นเด็กน้อยก็จะมีจ้ะ เสื้อผ้า กางเกง งานจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยาจ้ะ วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กันยายนนี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการแข่งเรือเด้อจ้ะ หวีก็มีจ้านี่ หวีอันละห้าบาท มีเกือบทุกอย่างเลยจ้ะ พวกกิ๊บปักผม กล่องผมจั่งซี้ก็มี ไก่ก็พาเพื่อนๆมาย่างเบิ่งตลาดเด้อจ้า จังหวัดบึงกาฬ อำเภอปากซัน ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยจ้ะ ฟุตบาท ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาเลือกซื้อของได้เลยเด้อจ้า มาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬนะจ้า ช่วงนี้ก็คนบ่ค่อย บ่ทันได้หลายนะจ้ะ ช่วงยามมื้อวัน แต่ว่าคนก็ทยอย กำลังทยอยมาเลือกซื้อของกินของใช้เด้อจ้ะ แต่ว่ายามมื้อคืนจะ จะหลายกว่านี้จ้ะ ไก่ก็เอาบรรยากาศในร้านค้ามาฝากเพื่อนๆกันนะจ้ะ มื้อนี้ไก่ไปทำธุระก็เลยแวะมาซื้อของ แวะมาชมร้านค้า แวะมาซื้อของกิน ของเยอะแยะเลยจ้ะ ร้านขนมปังก็มี อันนี้ไก่กินเบิ่งแล้วจ้ะ แซ่บทุกอย่างเลยจ้ะ ไก่ซื้อกลับไปบ้านนำจ้ะ ชิ้นละสิบบาท ก็เอาบรรยากาศในการเดินตลาดมาฝากเพื่อนๆกันนะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้พามาเลาะจ้า อินทผลัมอบแห้งก็แซ่บจ้า ไก่ซื้อไปกล่องหนึ่ง ค่ะ ก็เป็นงานแข่งเรือเด้อจ้า ของริมแม่น้ำโขงเด้อจ้า ผู้ใดมักการแข่งเรือก็มาชมกันได้เด้อจ้า ถึงจัดถึงวันที่สิบห้ากันยาเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็เอาบรรยากาศในการไปเดินตลาดริมแม่น้ำโขง ตลาดโต้รุ่งมาฝากเพื่อนๆกันเด้อจ้า คันผู้ใดมักก็ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่เด้อจ้า คลิปหน้าไก่ก็จะลงมาเรื่อยๆเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า